สวัสดีครับพี่น้องกองไปใส่ยิ่งก่อนที่เราไปส่งคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ตาดุยในเด้อครับผม นี่พี่น้องวันนี้เขาเลย มัก ซี่โครงหมูย่าง อันดับแรกเขาก็ล้างก่อนนะพี่น้อง ได้หมูมา จากตลาดไปละ ซี่โครงหมูวันนี้เราจะหมักกระเทียมพริกไทย แล้วก็ย่างกินแซ่บๆพี่น้องเลย ฮ่าหลังจากเขาล้างทำความสะอาดแล้วเขาก็เอาหิงมาเลยพี่น้องหิง ภาษาผู้ไทยนะพี่น้อง สับเขิงพอดีปิ้งนะพี่น้อง โปกโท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  โทโทโท มันมีหาดพี่น้องเอ้ย สับเขิงสับเขิงพี่น้อง นี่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  นี่แน่โอ้โหมันมีหาดเลยพี่น้องเอ้ย สับมันเป็นต้อนนะนะพี่น้อง ตอนตอนน้อยๆจักหน่อยนะ มันจะซื้อไม้ปีงขักนะพี่น้อง อืม นี่แน่ เนี่ย โต มันจะแข็งใช่ไหมพี่น้องเอ้ย อ่าเรียบร้อย หลังจากเราซับมาเรียบร้อยเราก็เอามาปรุงนะพี่น้องมานี่เครื่องปรุงเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอ่าพี่น้อง พริกไทยดำพริกไทยดำ จัดพริกไทยดำลงไป เราต้องตำพริกไทยดำก่อนนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะมา เสื้อกระเทียมทีหลังข้าสันกระเทียมมันละมุนโพดนะพี่น้อง มาถือเลยพี่น้อง โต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  มันแหลนเลยพี่น้องเลย โดดปิดปัดปิดปัดปานมัดได้เดี๋ยวนี้เออ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่ตำพริกไทยดำได้ทีแล้วก็ กระเทียมเลยพี่น้องนี่นี่ กระเทียม อึลงไป ยังจะดีนอยู่โอ้กระโดดไปสิเลยเดี๋ยวนี้เย้ อยู่ในโคกก็ยังเยอะกระโดดเลยพี่น้องเอ้ย ปัดตะโทนี่ ฮะ ได้การอะไรพี่น้องโอ้หอมหอมกระเทียมพริกไทยดำพี่น้องเอ้ย นี่ คักปานอย่างพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอ้จากนั้นเราก็ใส่เกลือ บึ๊บลงไป เกลือเอาตามใจชอบนะพี่น้องเกลือ <laughs> ไม่มีสูตรตายตัวบางคนมักกินเข้มบางคนมักกินจางนะบางคนมักกินพอดีอันนี้ผงนัว นี่ผงนัวจัดลงไป เกลือก็ผงนัว ได้พี่น้องเอ้ย น้ำตาลน้ำตาลพี่น้อง นี่น้ำตาล น้ำตาลเราซื้อจากสองบวง เอาเอาให้มันคักนะมันหูเจอเจ้าของนะไม่ต้องไป <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียสกับสูตร ตำแบบนี้พี่น้อง ปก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  อ้าวล่ะพี่น้องหลังจากเราตำคลุกเคล้าเครื่องได้ครับเอามาซื้อแล้วบัดนี้ นี่ มาขนูหรือว่าคั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะพี่น้อง นี่นี่พี่น้อง เอาคลุกเคล้าขนู ขนู ข้นหรือว่า คั้นยองเอ็นนั่นเลยเหรอคือมันเฮากัน ได้พี่น้องเอ้ย มีสูตรตายตัวได้เนาะ แล้วแต่ได้เพื่อเอานี่ นี่ก็เฮาก็มักทิมไว้จัก ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องแล้วเฮาก็เอาไปปิ้งพี่น้องเลย ตั้งไฟแล้ววะเนาะพี่น้องได้เวลาแล้ว นี่ เอาละปิ้งเลยแล้วบาดนี้ มักไว้ชั่วโมงกว่าๆแล้ว ดังไฟแล้วบาด ว้าว ปิ้งแล้วพี่น้องบาดนี้โอ้มัน มันเยอะอันอันนั้นพูดได้นี่เนาะพี่น้อง อย่าหัวมันเนาะ ปิ้งรถนี่นี่นี่ อืมอยากหล่นเต่าเฮ้ย มีเป็นเผลอ อันน่ะดดดด มีเป็นเผลอพะนะ คิดตะบึบเหรอฮะโอ้เนาะ ขอได้รับความขอบคุณจากตะดุยคนท่าเท่าผ้าเอ็ดผ้ากินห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 ิน <laughs> ขอบคุณครับพี่น้อง